ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ໃນປະເທດ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ກໍຍິนดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพ็งชาแนลคือเก่าเนาะ <coughs> มาในมื้อนี้ก็กำลังสิข้ามไปไทยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ด่านมุกดาหาร ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ที่บ่ได้ถ่ายคลิปตอนที่เขาปั๊มบัตรเนาะ พอดีว่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ให้เล่นโทรศัพท์ตอนเขาปั๊มบัตรพี่น้องเนาะ สิถ่ายบรรยากาศที่กำลังข้ามຂົวเนาะ ข้ามสะพานไปไทย ไปไทย เพราะว่าอยู่บ้านกะเงินเดือนมันกะบ่ค่อยดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เงินมันกำลังเฟ้อตอนนี้ เครื่องของใช้กะค่อนข้างแพงแด่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จำเป็นต้องจากบ้านไปหาเงินอยู่ต่างประเทศเนาะ เพราะว่าของอยู่ของใช้มันก็แพงขึ้น เงินก็หลาย เงินก็เฟ้อแฮงพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เงินอยู่บ้านเฮากะ 1,000 มันก็ตกอยู่ 600,000 กว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนมันกะยังพอใช้อยู่ว่า 1,000 อยู่ 200,000 ปลาย เดี๋ยวนี้ตกมาปีนี้เงินก็เฟ้อแฮง เฮาก็จำเป็นต้องไปเนาะ จากบ้านเกิดเมืองนอนไปต่างแดนต่างแขวงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไผกะดิ้นรนหา เพื่อสิสร้าง <coughs> เนื้อสร้างตัวเนาะ สร้างตามความฝันเจ้าของให้เป็นจริงเนาะ เพราะว่าหลายๆ คนกะคิดอยากได้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ เพราะว่ายังบ่มี เฮาก็จำเป็นต้องไปเนาะ เพื่อสิมีสิ่งของเป็นของตนเอง จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทั้งหลายที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของเฮาเนาะ คลิปนี้อาจจะจบแบบงงๆ แหน่หนึ่งพี่น้อง พอฮอดทางนั้นแล้วกะสิลงจากรถแล้วบ่ได้อัดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ເຂົ້າໄປປ້ຳບັດ <laughs> ຢ້ານບໍ່ໄດ້ ຢ້ານຖືກຄິວຫຼາຍນະ ວ່າແຍ່ງກັນເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼາຍຄົນຖືຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງໃນກະເປົາເລີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ອັດເນາະ. ເຂົ້າປ້ຳບັດກໍເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຫຼິ້ນໂທລະສັບ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເນາະ. ກໍໄປຕິດຕາມຮັບຊົມກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປ.